สวัสดีครับพบกับ FIFA MOBILE TH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดอันดับนะครับกองกลางนะครับที่ในสาย Manager นะครับที่นิยมใช้กันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย10 ตัวนี้คือโหดนะครับ ก็จะมีใครบ้างนั้นนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนั่นเองครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยกองกลางที่จัดอันดับมาให้นะฮะก็เป็นการจัดอันดับส่วนตัวนะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับการอันดับโพลเรตติ้งอะไร ไม่เกี่ยวกับ top 100ไม่เกี่ยวกับอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นการจัดที่เจอนะครับ แล้วก็ที่ใช้เองด้วยนะครับนะก็จะมี 10 ตัวดังนี้เลยครับ อันดับ 10 ครับนั่นก็คือจูดเบลลิงแฮมนะครับส่วนใหญ่จะเจอที่110นะครับเป็นจูด110ครับ112 ไม่ค่อยเจอนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮม110นะครับจูดร่างนี้นะครับก็มีจุดเด่นนะครับก็ในเรื่องของรูปร่างที่โอเคนะครับ แล้วก็ยิงไกลดีนะยิงแถว 2 ดีนะครับ ใครที่เคยใช้จูดนะครับในโหมด Manager ก็จะรู้ดีว่าไอ้จูดร่างนี้เขาแบบยิงไกลดีนะในเรื่องของการ จ่ายบอลอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ work rate ก็จะเป็นสูงๆนะครับ ก็มีความน่าใช้ตรง สามารถที่จะมีราคาถูกแหละมีราคาถูกแล้วก็ยิงไกลดีนะครับร่างนี้นั่นเองครับอันดับ 9 ครับคือชาบี้ครับร่างนี้ก็นานๆจะเจอทีนะครับ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในสายสุลต่านนะครับที่จะใช้กันนะครับในส่วนของชาบี้นะครับ ความรู้สึกนะคือแบบมีความไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่ด้วย AI นะครับ 113 ด้วยนะครับ ในการจ่ายบอลของเขาเนี่ยดีมากๆนะครับ แล้วก็การยิงแถว 2 นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นตัวที่เก็บบอลดีนะครับ อยู่ถูกที่ถูกตำแหน่งนะครับ ก็มีความเร็วที่ดีครับ work rate อาจจะเป็นกลางๆหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ทั่วสนามนิดนึงนะ จากที่เจอนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มีอะไรนะครับ นั่นก็คือดีกว่าจูดหน่อยนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยราคาที่แพงกว่าจูดแน่นอนครับ อยู่ที่ 225 ล้านนั่นเองครับ อันดับ 8 ครับ นั่นก็คือบาสเตียนชวายสไตเกอร์นี่ครับ ร่างนี้ก็ทำออกมาดีนะครับ เป็น AI ที่ดีครับในเรื่องของจุดเด่นของชวายนี่นะครับ ก็จะ เป็น work rate ที่สูงๆนะครับ ก็สามารถที่เติมสุดนะครับ หรือแม้กระทั่งลงมาช่วยเกมรับได้นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมีจุดเด่นในเรื่องของค่าพลังงานครับ ก็จะ โดยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเล่นได้จบจนจบเกือบ 90 นาทีนะครับ ถ้าเราปรับในเรื่องของการวิ่งให้เขาไม่เยอะนะครับ ก็จะอยู่ที่ 90 นาทีได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าเราปรับให้เขาแบบว่า tackle อะไรพวกนี้เยอะนะครับ ก็อาจ จะต้องมีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับ จุดเด่นของชวายนี่นะครับ ก็ในเรื่องของการยิงไกลก็ถือว่าโอเคนะครับ ยิงแถว 2 ดีนะ ยิงแถว 2 2แถว 2 อะไรพวกนี้ดีครับ แล้วก็การจ่ายบอลก็ถือว่าโอเคนะครับนะ ในเรื่องของข้อผิดพลาดของ AI ไม่ค่อยจะมีนะครับนะ ก็จะมี work rate ที่สูงๆนั่นเองนะครับ อันดับ 7ครับให้วิเอล่าร่าง 114 แล้วกันนะครับนะ จริงๆ ร่างนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่แพงเหมือนกันนะ 300 กว่าล้านนะครับ ก็ถือว่าเป็น CM ที่น่าจะแพงสุดไหมน่าจะแพงสุดนะ เอ้ยไม่ใช่สิ มีกุลิต 115 ที่แพงกว่านะครับ แต่ว่า จากที่ใช้งานมาแล้วกันนะเพราะก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่ใช้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวอะไรนะแต่ว่าเวียร่าร่างนี้ครับที่อยู่อันดับ7นะครับเพราะว่าในเรื่องของเกมรับของเขาเนี่ยถือว่าดีนะครับจุดเด่นของเขานะฮะจะเป็นเกมรุกกลางๆเกมรับสูงนะคือถ้าทีมไหนที่ต้องการให้เป็นเกมรับนะครับเป็น CM ที่เป็นเกมรับนะครับเวียร่าเนี่ยน่าจะเหมาะนะแต่ว่าถ้าในเรื่องของเกมรุกเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่ จุดเด่นในด้านนั้นนะครับแต่ว่าสามารถที่จะทำประตูได้เหมือนกันนะมีจุดเด่นตรงนึงที่แบบน่าสนใจมากก็คือในเรื่องของลูก corner นะครับเวียร่าจะโหม่งดีมากๆนะ ในตอนที่เราได้ลูก corner หรือแม้กระทั่งเราเสียลูก corner นะครับแล้วเขาก็จะแบบมาโหม่งสกัดช่วยนะฮะเรื่องลูกกลางอากาศเนี่ยเวียร่าพี่ว่าอาจจะเป็น อันดับต้นๆเลยนะไม่กุลิตก็เวียร่านะอันดับต้นๆเลยนะครับนะซึ่งตัวนี้มีข้อดีในเรื่องของลูกกลางอากาศแต่ข้อด้อยของเวียร่านะคือในเรื่องของการยิงนะครับยิงเบานะครับยิงเบายิงไม่ตรงนะครับนะอันนี้เป็นจุดด้อยของเขานะครับนะโดยส่วนรวมเนี่ยก็ถือว่าเวียร่าก็ถือว่าอยู่ในอันดับที่น่าสนใจครับอันดับ6ครับนั่นก็คือยาย่าตูเล่นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ายาย่าตูเล่ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับนะ work rate ของเขาก็จะเป็นกลางๆนะครับก็จะอยู่ทั่วสนามนะครับมีจุดเด่นของเขานะก็จะเป็นในเรื่องของการยิงไกลนะครับแปลกนะ ทั้งที่ในเรื่องของการยิงไกลเนี่ยคล้ายๆกับ เวียร่านะครับแต่ว่าเนี่ยครับนี่เขามีตรงนี้เวียร่าไม่มีนะยิงประตูจากที่ไกลยิงไซก้อยเนี่ยครับเนี่ยนี่คือพลังแฝงนะครับที่ช่วยให้ยาย่าตูเล่นะครับยิงออกมาได้ดีกว่าเวียร่านี่ครับ แม้ว่า OVR จะน้อยกว่าเวียร่านะแต่ตัวนี้ยิงไกลได้ดีกว่านะครับจุดเด่นของตูเล่นะครับนอกจากในเรื่องของการยิงนะครับอยู่ทั่วสนามนะครับก็จะมีพลังงานที่ดีครับสามารถที่จะเล่นเกมรับได้ด้วยครับแม้ว่า work rate ของเขาก็จะเป็นกลางๆนะแต่ว่าก็สามารถที่จะช่วยตัดบอลอะไรพวกนี้ได้ครับก็ AI ดีนะก็เลยให้มาที่อันดับ 6 นั่นเองครับอันดับ 5 ครับนั่นก็คือมิเชลบัลลักครับร่าง OVR 110 นะครับก็ จากที่เคยใช้มานะแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้นานแล้วนะแต่ว่าก็มีความประทับใจนะครับในตัวมิเชลบัลลักครับ work rate ของเขาก็จะเป็นเกมรุกกลางๆเกมรับสูงแต่นะครับใช้งานจริงไม่ใช่อย่างนี้นะคือเติมสูงเหมือนกันนะ <laughs> บัลลักนะครับเป็นคนที่เติมสูงมากนะจุดเด่นของบัลลักก็คือเติมเข้าไปหม่งนะครับเติมเข้าไปหม่งนะเนี่ยเขามีในเรื่องของลูกหม่งทรงพลังนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการหม่งนะครับดีแน่นอนครับ ในเรื่องของ ลูก corner ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปสักเท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนจะไม่ได้เข้าไปแถว2มากกว่านะครับในส่วนของบัลลักครับ ในเรื่องของอื่นๆนะครับก็จะมีความเร็วที่ดีสามารถตัดบอลได้ครับในเรื่องของการเขาเรียกว่าตัดเกรดเนาะเวลาที่เล่นนะครับส่วนใหญ่ ไม่ใช่บัลลักนะครับจะเกรดจะ6ขึ้นไปมากกว่านะที่เล่น10เกมเนี่ยจะอยู่ที่ คะแนน 6.0 ขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 7 เกมได้นะครับ ที่เหลืออีก 2-3 เกมก็อาจจะแบบ บางทีก็อาจจะเจอทีมที่โหดๆอะไรพวกนี้อาจจะเล่นไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับ อันดับ 4 นะครับ นั่นก็คือสเตฟานเอฟเฟนแบกนั่นเองครับสำหรับเอฟเฟนแบกนะครับหลายคนอาจจะมองข้ามไปนะ แต่เชื่อไหมว่าเป็นตัวที่สามารถควบคุมเกมได้ดีมากๆเลยนะครับ จากที่พี่ใช้เอฟเฟนแบกนะครับเขาเป็นตัวที่คุมเกมนะ แล้วก็ในเรื่องของการตัดเกรดตัดคะแนนอะไรพวกนี้ครับถือว่าทำได้ดีไม่แพ้มิเชลบาลักนะครับ แต่พี่ว่าให้เหนือกว่าด้วยนะ ในเรื่องของ work rate ของเอฟเฟนแบกนะครับก็จะเป็นกลางๆก็จะอยู่ทั่วสนามนะครับก็ ในความสูงนะคล้ายๆกับมิเชลบาลักมีความใกล้เคียงกับมิเชลบาลักนะครับนะ มีในเรื่องของการเน้น tackle นะครับ มีร่างกายแข็งแรงส่งลูกไกลนะครับ มีการยิงประตูที่ดีอ่ะยิงแถว 2 ดีนะครับ แม้ว่าจะดูเหมือนจะยิงไม่ค่อยดี แต่สุดท้ายนะครับยิงไกลได้คม ยิงไกลได้ดีครับสำหรับเอฟเฟนแบกครับก็ให้ความรู้สึกว่ามีความอุ่นใจนะ เป็นตัวที่ควบคุมจังหวะควบคุมเกมได้ดีครับ แล้วก็ในเรื่องของการตัดบอลนี่ถือว่าไว้ใจได้นะ มีในเรื่องตรงนี้แหละครับ เน้น tackle ตรงนี้แหละมันช่วยได้นะ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆเอฟเฟนแบกเป็นตัวที่ดีนะครับ แต่ว่าไม่น่าเชื่อนะว่า ในคิวในตลาดเนี่ย999 นะครับ แต่พี่ว่าตัวเนี้ยค่อนข้างดีมากมากเลยครับ ก็เลยให้อันดับ 4 มานี่ครับ อันดับ 3 ครับนั่นก็คือเปียโรนะครับสำหรับเปียโรนะเอาจริงๆนะคือบอกว่านานๆจะเจอทีนะครับ แต่ว่าที่จำฝังใจนะก็คือเปียโรเนี่ย สามารถที่จะยิงแบบว่าสองลูกต่อเนื่องกันได้นะครับเปียโรครับยิงแถว2ครับเปียโรยิงแถว 2 ได้ดีมากทั้งที่ในเรื่องของพลังการยิงการยิงไกลอะไรพวกนี้ไม่ได้ดีนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันอาจจะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการควบคุมตำแหน่งไหมการหาพื้นที่อะไรพวกนี้ของเขาเนี่ยอยู่ถูกที่ถูกเวลาดีนะครับ work rate ของเปียโลนะครับก็จะเป็นเกมรุกกลางๆเกมรับสูงนะครับนะทั้งที่ราคาก็ไม่ได้เท่าเวียร่านะแล้วก็ work rate ก็เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องของเกมรุกดีมากนะ เนี่ยครับก็จะเป็นการอ๋อมีตรงนี้ครับมียิงประตูจากที่ไกลนี่เองก็เลยทำให้ยิงดีนะวันนั้นแบบภาพนี่แบบติดตามากเลยครับโดนยิงไป 2 ลูกนะครับ นี่ครับแล้วก็เป็น playmaker เหนือชั้นส่งลูกไกลนะก็เป็นตัวควบคุมเกมที่ดีตัวหนึ่งครับสำหรับเปียโลนะครับถ้าเป็น manager พี่ว่าเปียโลเนี่ย AI ดีมากๆเลยนั่นเองครับอันดับ 2 นี่คงจะเป็นกุลิตแล้วกันนะครับรุดกุลิตนั่นเองครับจริงๆก็มี 115 ด้วยนะแต่ว่า 115 นี่ก็ขอละไว้แล้วกันนะ เป็นตัวที่โหดมากๆแล้วกันนะเอาเป็นว่าแบบที่เราสามารถที่จะจับต้องได้แล้วกันนะสำหรับรุดกุลิตร่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งครับ work rate อาจจะเป็นสูงๆนะครับนะอันนี้ก็ลองพิจารณาอีกทีหนึ่งนะแต่พี่ว่าสูงๆก็โอเคนะถ้ามีอยู่ในทีมสักตัวหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดครับ แล้วในเรื่องของ รุดกุลิตนะครับมี speed ที่ดีพลังงานดีครับแล้วก็ AI ดีด้วยนะยิงแถว 2 อะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงครับเนี่ยพลังการยิงถือว่ายิงคมมากๆเลยนะครับในเรื่องของเกมรับก็โอเคนะ อยู่ตัดบอลได้ครับตัดบอลได้ครับแล้วก็มีในเรื่องของคุณสมบัติที่ดีครับทั้งเลี้ยงเร็วร่างกายแข็งแรง playmaker ลูกโหม่งทรงพลังนะครับนะในเรื่องของรุดกุลิตนี่ก็เติมไปโหม่งได้ดีไม่แพ้กับบลักนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับนะดังนั้นเนี่ยหลายๆทีมนะมักจะใช้กุลิตนะครับเล่นเป็นประจำนะแต่ในส่วนของพี่นะใช้ลงมาครึ่งหลังนี่ครับ และอันดับหนึ่งนะครับนั่นก็คือเควินเดอะบรอยนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่าเควินเดอะบรอยนี่ครับฉีกกฎทุกแนวนะครับฉีกทุกฟังก์ชัน ฉีกทุก physical <laughs> เพราะว่าเป็นตัวเดียวนะครับที่ไม่ใช่นักเตะไอคอนนะแต่ว่าพี่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับสาเหตุที่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะก็ หนึ่งก็คือเควินเดอะบรอยนะครับมี work rate สูงๆอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับ work rate ก็ได้นะแต่ว่าในเรื่องของคุณสมบัตินะครับมีให้เยอะมากๆเลยนะครับยกเว้นบาดเจ็บนะ <laughs> มีความเป็นผู้นำพยายามเตะลูกขวางสนามก่อนสูงลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนั่นเองครับสำหรับเควินดีบอยนะก็ ในเรื่องของการใช้งานเองก่อนแล้วกันนะการใช้งานเองนะครับถือว่ายิงดีครับยิงแถว2ดีจ่ายบอลคมนะครับเป็นแบบว่า killer pass นะประมาณนี้ครับก็ถือว่าในชีวิตจริงกับในเกมนี่มีความคล้ายกันก็คือนี่แหละในเรื่องของ killer pass เนี่ยมีความน่ากลัวนะครับแล้วก็ยิงไกลแถว2ดีอันนี้คือ นอกจากที่เราใช้ยิงไกลให้ ใส่ในคู่แข่งแล้วนะครับคู่แข่งที่ใช้เดอะบอยนะครับก็ยิงไกลใส่เราเนี่ยบ่อยๆนะครับนะใครที่ใช้เควินเดอะบอยก็จะรู้ว่าเฮ้ยพิษสงของเควินเดอะบอยในแถว2นี่แบบอันตรายมากๆนะครับใครที่ใช้ก็จะรู้ว่าเอ้ย ของดีนะดังนั้นก็เลยยกให้เควินเดอะบอยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับในโหมด Manager นะคือของมันต้องมีนะครับระหว่างกุลลิตกับเดอะบอยถ้าพี่จะเลือกใครลงก่อนพี่ก็จะเลือกเป็นเควินเดอะบอยนะแล้วก็ครึ่งหลังก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเป็นตัวที่ดีนะครับนะเพราะว่ามีพลังแฝงที่เยอะมากๆอาจจะตัวนึงนะเดาว่านะในโหมด Manager เนี่ยเขาอาจจะต้องใช้ในเรื่องของพลังงานแฝงเนี่ยมาสู้กันนะครับใครที่นักเตะคนไหนที่มีพลังแฝงเยอะๆนะครับพี่ว่าตัวนั้นน่ะอาจจะช่วยเราได้มากนะครับนะดังนั้นเนี่ยก่อน ตอนพิจารณาซื้อนักเตะเนาะก็ลองดูพลังแฝงกันอีกทีหนึ่งนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็เลยเควินเดอะบอยก็เลยเข้ามาอันดับหนึ่ง ในการจัดอันดับกองกลางของพี่ในโหมด Manager นั่นเองครับ และทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็เป็นความคิดส่วนตัวนะครับจากระดับกองกลางนะครับก็อาจจะมีความแตกต่างจากน้องๆก็อันนี้ก็ถ้าไม่ตรงใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าจากที่เจอมาจากที่เล่นมานะครับโหมด Manager ก็พี่ว่าก็ พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เล่น Manager เยอะเหมือนกันนะครับนะก็รู้สึกว่าเอ้ยกองกลางก็มีส่วนสำคัญมากๆนะครับ กองหน้าก็มีส่วนสำคัญนะแล้วก็กองกลางก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้กันจริงๆก็มีส่วนสำคัญทุกตำแหน่ง <laughs> แต่ว่าในส่วนของกองกลางเนี่ยพี่ก็มักจะนะครับในการเปลี่ยนตัวเนี่ยมักจะเปลี่ยนกองกลางซะส่วนใหญ่นะกองหน้าคือปล่อยมันนะ อันดับคะแนนต่ำก็ไม่เป็นไรครับขอให้กองกลางดูดีนะจ่ายบอลดีนะครับทุกอย่างก็น่าจะโอเคน่าจะออกมาโอเคอะไรประมาณนี้ครับนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP สวัสดีครับ